ครับมาพอกับผมเซลล์ปุ้ยครับผมวันนี้พามาส่งรถไถสามสิบเก้าตัวใหม่ครับผมวันนี้ อี เอฟ สามเก้าสาม เอ ครับผม กำลังมาหอดครับผม มาแล้วครับผม ครับ พอดีสายไฟมันต่ำครับผม ครับตัวไม้ล่าสุดครับผม ตัวนี้แถมทองครับผม แถมทองเครื่องสีเหลืองนะครับ คันนี้ใช้งวดแปดปีครับผมปีละหนึ่งแสนบาทนะครับผม งวดใหญ่สองพันครับ บุคคลสามสินครับผม นิ่มๆเลยครับ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับผม โปรโมชั่นช่วงนี้ฟรีดาวนะครับ ไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันครับ หลังจากส่งมอบแล้วนะครับเดี๋ยวให้สร้าง
ตัวนี้ข้างบนเป็นชั่วโมงเนาะ
ต่ำนะครับอธิบายการสลดนะครับผม
ชั่วโมงนี้ข้างหลังตัวเลขเก่าเราบ่ต้องนับ ก็คือผมว่าห้าสิบชั่วโมงแรกเนี่ยเราต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ก็คือหลังจุดมาเราบ่ต้องนับให้มันขึ้นเป็นห้าสิบเลย ตัวนี้ก็เป็นเข็มน้ำมัน ครับน้ำมันมันสิมีอยู่สามขีด ถ้ามันเต็มถังมันก็สิขึ้นมาเต็มเลย ตัวนี้เป็นเกียร์ปรับล้อ
คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ก็ครับผม
ตัวนี้ก็เป็นแรงดันน้ำมันเครื่องถ้าเราสตาร์ทแล้วมันบ่ดับ
ฝากกดติดตามด้วยครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับสามสิบเก้าแรงนะครับ
แสดงว่าน้ำมันเครื่อง มาเช็คเบิ่งสายเบิ่งน้ำมันก่อน
นี่ครับ
วัดเบิ่งก่อน
ไฟหนาเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม
ตัวนี้ก็แบต แบตก็คือ
สี่ดวงครับ
พอสตาร์ทไปแล้วมันบ่ดับ แสดงว่า พวกแบตมีปัญหาบ่ซั้นก็พวกฟิวส์มันขาดจั่งซี้นะไฟบ่ชาร์จจั่ง
ตัวนี้จะแถมให้นะครับผมปลายทอนะครับ
ซี้ ตัวนี้มันสิเป็นความร้อนถ้าเราไปไถเครื่องเขามันสิขึ้นมาเป็นสีแดงปกติมันก็สิบ่ขึ้นหยัง มันสิบ่มีเข็มบอกครับ
โอ้ แบบรอครับผม
ให้สังเกตเบิ่งเอา
มาส่งบ้านลูกค้าแบบรอเลยครับ
ความร้อน ก็คือแม่นครับจอดแล้วเปิดฝากระโปรงขึ้นแล้วก็ปัดปัดฝุ่นมันออกข้างหน้า แล้วก็เปิดเปิดแล้วสตาร์ทเครื่องไว้ก่อนบ่ต้องดับ ให้ความร้อนมันลงแล้วค่อยๆดับเครื่อง ตัวนี้ก็เป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังครับผม เดินหน้าถอยหลังตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ ตัวนี้ให้จอดรถให้มันสนิทก่อนค่อยเข้า ตัวนี้บ่ต้องให้มันสนิทก็ได้ก็คือเข้าได้คือรถยนต์ก็ได้ ตัวนี้ก็เป็นยกคานหลังคานหน้า ตัวนี้มันสิมีเสียงมีหยังบอกว่า
สร้างต่ำสร้างบอลนะครับผม
ก็บอก
อธิบายการสลดเพิ่มเติมนะครับ
ตัวนี้เป็นล็อกกันขี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับหาง
มาผูกแขนรถเด้อเท่านั้น
แล้วก็เอ
เฝ้าว่าโอ้ยยัง
ไอ้นี่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ เวลาเราลงหน้าเราก็ใส่ตัวนี้กดลง ถ้ามันเข้าบ่ได้ให้เราขยับ
ไม่มีเมตรเจ็ดสิบครับผม
หน่อยหนึ่ง
ไม่มีหนานะครับ
เคลื่อนเคลื่อนเลย
ตัวนี้เป็นของยันหมานะครับใบมีด
ตัวนี้เป็นตัวปรับหาง ปรับหางก็คือถ้าเราปิดสุดเลย ถ้ายก
ครับอีกอย่างนึงครับเป็นโรตารี่นะครับผมเป็นโรตารี่ของยันหมาแท้นะครับผม ตัวนี้เป็นเมตรหกสิบครับ นี่นะครับ จ้ะตัวนี้ฝากขอบข้างหน้านะครับผมนี่ครับ เมตรหกสิบครับผม
ถ้าเราเอาไปกลางหน้าเนี่ยตัวนี้เราก็ถ้ามันบ่แห้งเราก็ปรับเอา
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับนะครับผม
เกียร์
สวัสดีครับ